สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เราจะเข้าเกณฑ์พยากรณ์ ดาวศุกร์ย้ายนะครับผมดาวศุกร์คืออะไร ในตำแหน่งตามโหราศาสตร์ เราเรียกดาวศุกร์ก็คือ 6 ครับผม 6 อยู่ตำแหน่งนี้ ในช่วงเวลา วันที่ 27 กันยาถึง 21 ตุลา 2565 นะครับ ว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกัน แต่ก่อนจะไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมานะครับ ครับ มาดูกันว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีเกณฑ์อะไรบ้าง ที่มีการโยกย้ายของ ดาวศุกร์นะครับผมในช่วงเวลานี้ ตำแหน่งของ ราศีสิงห์อยู่ตรงไหนนี่นะครับผม นี่คือตำแหน่งของชาวราศีสิงห์นะครับผม ชาวราศีสิงห์นั้นมี character เป็นอย่างไรครับ ดาวประจำของเขาก็คือดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่ง ดาวที่เขาเรียกว่าเป็นเกษตรครับ ก็คือจะโชว์ character ของเขาได้ดีอย่างยิ่งครับ ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟ ดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตรนะครับ เราก็ว่ากันทุกทีว่าทายยศทายศักดิ์ทายกล้าหาญครับทายพระอาทิตย์ ราศีธาตุไฟครับ ชาวราศีสิงห์เป็นผู้ที่มี ไอเดียบรรเจิด มีความคิดสร้างสรรค์ มีความกล้าหาญ และก็มีความอดทนในการที่จะทำงานสิ่งใดให้ลุล่วงไปให้สำเร็จด้วยดีครับ เปรียบได้อย่างเช่น สิงโต เขาถึงเอามาว่ากันตรงนี้ว่า สิงโตผู้นำของสัตว์ทั้งหลาย ผู้นำของ สัตว์ที่กินเนื้อเป็นเจ้าป่าครับ ราศีสิงห์ลักษณะ character ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เคยย่อท้อครับ ส่วนเราพูดกันไปถึง ดาวราศีสิงห์อย่างเดียวครับ ส่วนดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาตรงนี้ครับ มีเกษตรอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็จะดึงความสัมพันธ์กันเข้ามานะครับผมอันดับแรกภพเกษตรของดาวศุกร์ที่มีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ภพเกษตรที่มีอีกตอนก็คืออยู่ตรงนี้ ครับ พอดาวศุกร์ได้ย้ายเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ มีภพอะไรบ้าง 1 2 3 4 ถอยไป 4 อัน 4 อันก็คือภพ กัมมะหมายถึงการงานของ ชาวราศีสิงห์นั่นเองชาวราศีสิงห์ตอนนี้ กับภพนี้คือภพอะไรภพการเงิน ครับการงาน การเงินครับ การงานของชาวราศีสิงห์นั้นตอบตรงๆว่าทำเงินได้ดีขึ้นมากเนื่องจากตรงนี้ได้ คู่ธาตุลมต่างหาก อ๋อโทษทีครับคู่ธาตุน้ำนะครับผม ครับ ฉะนั้นการเงิน ที่เคยติดติดขัดขัด มีปัญหามาช่วงนี้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นเพราะเนื่องจากการงาน สร้างผลผลิตของการเงินได้ดีขึ้น ครับส่วนภพตัวนี้จะมาจากอะไรอีก สิ่งที่เด่นนี่คือภพเขาเรียกว่าสหัชชะนะครับผมสหัชชะ เป็นเรือนที่3เรือนที่3นี้คืออะไรบ้างเรือนที่3ตามหลักโหราศาสตร์เราก็ว่ากันถึงเรื่องของ การติดต่อการเดินทางการทำงานที่มีการติดต่อสื่อสารใช้คำพูดใช้การโฆษณา การเดินทางและมีการติดต่อยิ่งถูกโฉลกใหญ่เลยฉะนั้น พอเอาสิ่งทั้งหมดมารวมกัน การงานที่เกิดจากการติดต่อสื่อสารที่เกิดจากการเดินทางนั้นจะสร้าง เม็ดเงินสร้างผลกำไรให้ชาวราศีสิงห์ได้ดีนะครับในช่วงเวลานี้ครับ และอีกแง่มุมหนึ่งของดาวศุกร์นั้น เมื่อกี้ที่เราเปรียบกันเป็นเรื่องของการเงินการเงินมีแบบประเภทอะไรบ้างที่มันจะสร้างรายได้ให้มันได้ประเภทของสินค้าหรืออะไรก็ตามต่างๆนานาครับสินค้าที่ดีเรามาเห็นแล้วนี่คู่ธาตุนะครับผม คู่ธาตุน้ำครับผม6 4 4 6ก็คือคู่ธาตุของสวยงามก็ได้ของฟุ่มเฟือย ของประดับเครื่องประดับต่างๆนานาเพราะว่าเนื่องจากดาว6นั้นเปรียบเสมือนได้กับ ของ สวยงามของฟุ่มเฟือยของฟุ้งเฟ้อนะครับผมครับในชาวราศีสิงห์คนไหนก็ตามที่ทำเรื่องของการค้าขายเกี่ยวกับพวกของที่กล่าวไปทั้งหมดนี้นะครับ มีโอกาสที่จะทำเงินได้ดีอย่างยิ่งนะครับผมติดต่อค้าขายถูกโฉลกดีมากครับช่วงนี้ ครับ เข้ามาที่ เรื่องของความรักบ้างเนื่องจากดาวศุกร์นั้นแปลได้ถึงการเงิน ของสวยงามอ่ะคราวนี้มาเรื่องของความรักบ้างเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นั้นตอนนี้ดาวความรักนั้นไปอยู่ในเรือนราศีกันนะครับผมมันจะแปลว่าอะไรได้บ้างเรือนราศีกันนั้น หมายถึงสังคมได้ การติดต่อการสื่อสารในสังคม มีเกณฑ์ที่จะพบรักกันในเรื่องของสังคม ในการติดต่อภายในกับสังคมกันนะครับ แม้ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงก็ตามเพราะดึงมาจาก ภพสหัชชะครับ มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดความรักจากเพื่อนฝูงได้ แต่ความรักนั้นยังไม่ผลิบานมาก เนื่องจากชาวราศีกันนั้น เปรียบ ขอโทษทีครับ ในลักษณะของราศีกันนั้น เป็นลักษณะของรูปตาชั่งนะครับผม ตาชั่งนั้นหมายถึงการชั่ง คิดว่าอย่างไรดี ทุกอย่างยังใช้เหตุผล ยังมีจะใช้เรื่องของความคิด ยังไม่ออกไปแบบ ลุยซะทีเดียว แต่ถามว่ามีไหม มีคนเข้ามาแน่นอน แต่ยังเป็นลักษณะของคิดก่อน เอายังไงดีเนาะ จะเดินหน้าหรือจะหยุดอยู่กับที่หรือจะถอยหลังดี ครับ เรื่องของความรัก ของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ และนี่ก็คือภาพรวมนะครับผมของ การพยากรณ์ชาวราศีสิงห์ เนื่องจากดาวศุกร์ได้ย้ายในช่วงนี้นะครับผมครับ อย่างไรก็ตามผมอีกทีนึงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ครับก่อนจะจากกันนะครับผมฝากแค่คิดเอาไว้นิดนึงว่า สังคมจะน่าอยู่นะครับ ถ้าเรามี เมตตากรุณาครับผมและก็การให้อภัยกันนะครับผมภายในสังคมเราดีขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ